ก้าววิ่งอ้อมไปเออวิ่งวิ่งก้าวไป สาธุสาธุสาธุ ซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งเป็นวงเนี่ย เออ เออ ซ้ายถอยไปอีกหน่อยซ้ายถอยไปนิดนึงก้าวถอยไปนิดนึงซ้ายมากไปซ้ายมากไป โอเคครับ โอ้ได้หมดแล้วหมดแล้ว แม่สวัสดีครับสาธุครับ ครับเอาอะไรมาใส่ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ได้ครับแม่
เชิญ
เราเอาป้ายไฟมาไว้เลยได้ไหมในเนี้ย เพราะเรารู้ที่นั่งเราอ่ะ เออเดี๋ยวไปขนมา
ก้าวรู้บ้างไหม หัวใจของพี่ ครวญหา
กรีดก่อนเลยอ่ะ
คิดถึงตลอดเวลา
ขอบคุณมาก
เคยมาเป็นคู่
ครับผม ตามสบายนะแม่ตามสบายเลย
เคี ยงกาย
ครับ
เจ็บสุดจะทน เมื่อโดนคนอื่นไป เจ็บประกำช้ำใน คงจะไม่มีใครเห็น
เอามาเลยที่ ที่นั่งเราอยู่เนี่ย วางข้างบนเนี่ย เพราะเรารู้ที่นั่งเราไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็จะไปขนของมา อุปกรณ์พี่อ่ะ ปลายฟง นู่น มันร้อนตรงนี้พี่ไปจอดห้องนู้น
อย่าคิดเกินนี้นะคนดี
พี่รู้พี่เข้าประตูหลัง
พี่เอ๋ยใช่ว่าพี่ นิ่งเฉย
ร้องดีด้วย
พี่ไม่เคยคิด เปลี่ยนใจ โอ้แม่ คนงามจงเชื่อคำนำชัยรักดวงเก้า หมดใจ พี่จึงได้ มาหา